สวัสดีครับ พบกับช่อง Chajchawin Channel วันนี้ผมจะมาแนะนำพืชผักสวนครัวในบ้านผมครับ นี่เป็นกะเพราครับ อันนี้เป็นพืชผักนะครับ
Wow.
มีกะเพราเต็มเลยด้วยเต็มเลยนะครับต้นมะละกอ เดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านผม พืชผักสวนครัวกันนะครับ เป็นยังไงไปดูกันเลยครับ เรามาดูพืชผักสวนครัวหลังบ้านกันนะครับ อันนี้เป็นต้นมะนาวนะครับ ต้นเปรี้ยวมากเลยนะครับ ตรงนี้ครับนี่ เป็นต้นกระถินครับกระถิน ตรงนี้เป็นต้นมะละกอนะครับนี่มะละกอส่วนตรงนั้นนะครับ เป็นต้นกล้วยนะคะอันนี้ต้นพริกครับ อันนี้ก็ต้นพริกเหมือนกันนะครับมะเขือนะคะมะเขือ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 มะกรูดนะครับ ต้นข่านะครับครับต้นตะไคร้อีกแล้วนะครับ อีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นใบชะครูนะครับต้นมะม่วงนะครับต้นมะม่วงไม่มีลูกยังไม่มีลูกเพิ่มเติมนะครับยังไม่มี อันนี้ต้นโหระพานะครับนี่อันนี้เป็นต้นตำลึงนะครับนี่ตำลึง
Wow.
อันนี้ต้นหน่อไม้ฝรั่งนะครับนี่หน่อไม้ฝรั่งที่คุณเห็นอันนี้คือต้นชะอมนะครับที่คุณเห็นนี่ครับ ต้นผักหวานนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ Chajchawin Channel จบแค่นี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ